อย่าส่งคลิปนี้ให้กับเจ้านายของทุกคนกันนะครับ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยปอจะมาเปิดเผย 7 เทคนิคใช้ AI ยังไงนะครับ ให้คุณทำงานเสร็จไวขึ้น 10 เท่า และแน่นอนครับว่าเจ้านายของทุกคนเนี่ยจะต้องอึ้งนะครับว่าทำไมคุณเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดขนาดนี้ สวัสดีครับ ผม Paul Kimmy นะครับ วันนี้ครับปอเชื่อว่า AI เนี่ยไม่ได้จะมาแย่งงานทุกคนไปนะครับ แต่ว่ามันจะมาช่วยลดภาระของเรา แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเราได้ดีมากขึ้นเลยนะครับ จึงเป็นที่มาของคลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานประจำนะครับฟรีแลนซ์หรือว่าหัวหน้างานเนี่ยก็สามารถที่จะหยิบจับเทคนิคพวกนี้ไปใช้งานได้ทั้งนั้นเลย โดยเฉพาะเทคนิคที่ 5 นะครับที่มันช่วยในเรื่องของการตัดสินใจต่างๆ ได้ดีมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยติดตามกันไปให้ถึงเทคนิคที่ 5 กันด้วยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าพร้อมจะอัปเกรดความเทพในการทำงาน และเปลี่ยนให้เจ้านายหลงรักคุณกันแล้วนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบและการทำงานของทุกคนจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะมาเริ่มกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ prompt ที่ปอพูดทั้งหมดในวิดีโอนี้นะครับ ทุกคนสามารถที่จะลงไปที่ใต้ด้านล่าง description นะครับ แล้วก็ไปลงทะเบียนกันให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยจะได้ prompt ตัวนี้ผ่านอีเมลของทุกคนเลยนะครับ หลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากได้ prompt ก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกันด้วยนะครับ โอเค มาเริ่มกันที่เทคนิคที่ 1 กันนะครับ ในเทคนิคนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับใครนะครับที่อยากจะสรุปการประชุมนะครับให้เปลี่ยนเป็นพอดแคสต์นะครับ สมมติว่าทุกคนเนี่ยสามารถที่จะขับรถไปด้วยนะครับ ฟังพอดแคสต์ที่สรุปการประชุมไปด้วยเนี่ย มันก็จะช่วยให้ทุกคนประหยัดเวลาในการทำงานไปได้เยอะมากๆเลยนะครับ ก่อนที่จะถึงที่ทำงานหรือว่ารถติดต่างๆ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคนี้กันนะครับ โดยให้ทุกคนนะครับเข้ามาที่ Google AI Studio นะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยจะต้องเตรียมไฟล์เสียงในการที่จะสรุปการประชุมมาก่อนนะครับ สมมุติว่าตอนนี้เนี่ยเรานะครับเตรียมไฟล์เสียงมาละนะครับ อันนี้ก็คือเป็นกตแถลงการประชุมนะครับ JBC เนาะ ซึ่งปอก็ไปดึงมาจาก YouTube นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะมาเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับว่าเขาจะมาสรุปการประชุมแล้วก็แปลงเป็นพอดแคสต์ให้เราได้ยังไงบ้างนะครับ ก็ลากไฟล์ตัวนี้เข้ามาในหน้าของ Google AI Studio เลยนะครับ หลังจากนั้นครับก็ให้เราเนี่ย เขียน prompt แบบนี้นะครับ ก็คือสรุปการประชุมนี้อย่างละเอียดนะครับ และทำเป็นสคริปต์สรุปเนื้อหานี้ให้เป็นพอดแคสต์พูด 2 คนนะครับ เป็นผู้ชายที่ชื่อว่า M และเป็นผู้หญิงที่ชื่อว่าหนิงนะครับ ใครที่อยากจะเปลี่ยนชื่อนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้นะ ทีนี้ครับ พอได้แบบนี้ปุ๊บนะครับ อัปโหลดไปเรียบร้อยนะครับ ก็กด run ได้เลย ทีนี้ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้เขาทำงานก่อน โอเคครับ ตอนนี้นะฮะ เราก็จะได้สรุปเนื้อหามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นภาพรวมประมาณนี้นะครับ แต่ว่าจุดเด็ดก็คือในเรื่องของสคริปต์พอดแคสต์นะครับ ตัวนี้แหละที่เรานะครับจะเอาไปแปลงเป็นพอดแคสต์อีกทีหนึ่งนะครับ โดยให้เรานะครับมาที่ในส่วนนี้เลยนะครับ ที่มันเริ่มในส่วนของคำว่า M เนี่ยนะครับ ก็คือเราจะ Copy เลยนะครับ จากตัว ของสคริปต์ของคุณเอ็มนะครับไปจนถึงด้านล่างสุดนะครับที่เป็นคุณหนิงสวัสดีค่ะนะครับเห็นไหมอันนี้ก็คือสคริปต์ทั้งหมดนะครับที่เขาสรุปมานั่นเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็กด Copy ไปได้เลยนะครับทีนี้ครับเวลาที่เราจะแปลงเป็นพอดแคสต์เนี่ยก็ให้ทุกคนนะครับมาที่ทางด้านซ้ายนะมันจะมีคำว่า generate media ตรงนี้ครับให้ทุกคนคลิกเข้ามานะครับหลังจากนั้นทุกคนจะเห็นคำว่า Gemini นะครับ Speech Generation นะครับก็คลิกเข้ามาตรงนี้ได้เลย พอมาที่หน้านี้ครับทุกคนจะสังเกตเห็นแบบนี้ครับให้มาดูทางด้านขวามือก่อนนะครับทุกคนจะสังเกตเห็นโหมดนะตรงนี้ครับเราสามารถที่จะเลือกได้นะว่าจะให้มีคนพูดคนเดียวเป็นพอดแคสต์พูดคนเดียวนะครับหรือว่าจะเป็น multi speaker audio นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นพูด2คนนะครับก็เลือกเอานะครับว่าอยากจะให้สคริปต์ของเราเนี่ยมันมีคนพูดกี่คนแต่เมื่อกี้ครับเราแปลงสคริปต์ของเราเนี่ยให้มีคนพูด2คนก็คือคุณเอ็มแล้วก็คุณหนิงใช่ไหมครับทีนี้เราก็มาเลือกได้นะครับว่าอยากจะให้นะครับคุณเอ็มเป็นเสียงแบบไหนนะครับคุณหนิงเป็นเสียงแบบไหนนะครับก็สามารถที่จะเลือกได้เลยนะฮะทีนี้ครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะมา ลบในส่วนของสคริปต์ที่2กันก่อนนะครับแล้วก็มาคลิกที่สคริปต์ที่1ตรงนี้นะครับลบให้หมดเลยนะฮะแล้วก็กดวางไปนะครับนี่เราก็จะได้สคริปต์แบบนี้ออกมานะครับแต่ว่าทุกคนสังเกตเห็นไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็น speaker ที่1นะครับก็คืออันนี้นะฮะแล้วก็ speaker ที่2เนี่ยมันยังไม่ถูกแยกมาให้นะครับมันยังอยู่ในสคริปต์เดียวกันเลยนะครับทีนี้เวลาที่เราต้องการจะแยกนะครับเราจะต้องมาที่ตรงทางด้านขวามือนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นเสียงผู้หญิงนะครับเนี่ยกดลองฟังก็ได้ อันนี้จะเป็นเสียงผู้หญิงนะครับและอันนี้จะเป็นเสียงผู้ชายนะถ้าเกิดว่าจำไม่ผิดนะครับเพราะว่าตอนนี้ปอก็ไม่ได้ยินเสียงเหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้อัดหน้าจออยู่นะฮะ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นคุณหนิงนะครับก็เปลี่ยนชื่อเป็นหนิงได้เลยนะเห็นไหมครับพอพิมพ์คำว่าหนิงปุ๊บเขาก็จะแยกของคุณหนิงออกมาให้เลยนะครับแล้วพอพิมพ์คำว่าคุณเอ็มนะครับเขาก็จะแยกคำว่า M ออกมาให้เลยแบบนี้ เห็นไหมครับก็จะสะดวกมากๆเลยนะครับเห็นไหมทีนี้ครับพอเราได้แบบนี้แล้วนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยมาที่ในส่วนของ Style Instruction ได้เลยนะครับในส่วนนี้เนี่ยเราก็สามารถสั่งคำสั่งให้ AI นะครับออกเสียงยังไงเป็นสไตล์ยังไงได้นะครับจากตรงนี้เลยนะครับสมมุติว่าทุกคนเนี่ยอยากจะได้โทนเสียงแบบอบอุ่นนะครับก็พิมพ์ไปว่า read aloud in a warm นะครับ welcoming tone นะครับแบบนี้ก็จะช่วยให้ AI เข้าใจมากขึ้นว่าอยากจะได้สไตล์ยังไงนะครับหรือทุกคนเนี่ยจะพิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับตรงนี้เนี่ย Google สามารถที่จะเข้าใจนั่นเองนะทีนี้พอเราพิมพ์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ตั้งค่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยมากดที่ run ตรงนี้ได้เลย แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับซึ่งระยะเวลาการรอเนี่ยก็อยู่ที่ว่าสคริปต์ของเราเนี่ยยาวเท่าไหร่นั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้ปอได้ generate ตัวเสียงมาเรียบร้อยแล้วทุกคนเนี่ยสามารถลองฟังได้เลยเดี๋ยวปอจะเปิดผ่านตัวคลิปให้ทุกคนฟังกันนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ คุยข่าวให้เคลียร์ วันนี้ผมเอ็มครับ
และหนิงค่ะ วันนี้เรามี 2 ประเด็นร้อนๆที่หลายคนติดตามกันอยู่ ทั้งเรื่องชายแดนไทยกัมพูชา และสถานการณ์ตึงเครียดในตะวันออกกลางค่ะ
ใช่ครับ เริ่มกันที่เรื่อง
เสียงคนพูดเป็นยังไงกันบ้างครับ คือเหมือนคนพูดจริงๆกันเลยใช่ไหม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับว่าเราเนี่ยจะดาวน์โหลดเสียงที่ Google เนี่ย generate ออกมาได้ยังไงบ้างนะครับ ก็ให้เรานะครับมาที่ทางด้านล่างเลย หลังจากที่ generate เสร็จนะครับ เขาก็จะขึ้นมาตรงส่วนนี้นะครับ ซึ่งพอขึ้นมาปุ๊บนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยมากดที่จุด 3 จุดตรงนี้ครับ แล้วกดที่ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เขาก็จะทำการดาวน์โหลดลงเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเองนะครับ ก็สามารถที่จะไปเรียกใช้งานกันได้นะครับ ในส่วนนี้เลยนะ เขาก็จะมาอยู่ในนี้ สำหรับเทคนิคที่2นะครับ ต้องบอกเลยว่าใครที่ได้รับ requirement จากลูกค้ามาเป็นหน้า 2 หน้า หรือบางที 3 4 5 หน้านะครับ คือมันเยอะมากๆเลยนะ แล้วเรารู้สึกว่ามันอ่านรายละเอียดต่างๆไม่ครบเนี่ย เราสามารถที่จะใช้ AI นะครับ แปลงข้อมูลตรงนี้ให้เป็น mind map เข้าใจได้ง่ายมากขึ้นนะครับ แล้วก็แยกเป็นหัวข้อให้เราชัดเจนได้ด้วยนะครับ โดยวันนี้ครับเราจะใช้ในส่วนของ notebooklm นั่นเองนะครับ ซึ่งทางเข้าของเขานะครับก็จะเป็น notebooklm.google.com ตรงนี้ครับ พอเราเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยมาคลิกที่ create new notebook นะครับ หลังจากนั้นครับทุกคนก็จะเข้ามาที่หน้านี้เนาะเขาก็จะให้เราเนี่ย add ในส่วนของข้อมูลนะครับที่เรามี อย่างเช่นตอนนี้ครับเรามีไฟล์ mp3 ไฟล์ PDF ที่เกี่ยวกับ requirement ของลูกค้านะครับ เราก็สามารถที่จะยัดเข้าไปในนี้ได้เลยนะ สมมุติว่าตอนนี้เนี่ยปอนะครับมีในส่วนของไฟล์นะครับที่เป็น PDF แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นหน้า 1 หน้า 2 หน้า 3 แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือ requirement นะครับในการพัฒนาซอฟต์แวร์ต่างๆเนาะ ทีนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเขาจะสรุปให้เราได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะลากไฟล์ตัวนี้เข้ามาในส่วนของ notebooklm นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาตรงนี้ครับเป็นการอัปโหลดอยู่นะครับ ทีนี้ครับพอเขาอัปโหลดเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้สรุปนะครับในส่วนของ requirement ตัวนี้มานะครับ ประมาณนึงเนาะซึ่งให้เราสามารถที่จะอ่านรู้เรื่องได้นะครับ ทีนี้สิ่งที่เราอยากจะได้เนี่ยก็คือในส่วนของ mind map ใช่ไหมนี่เราก็มาคลิกที่ในส่วนนี้เลยนะครับ ก็คลิกปุ๊บนะครับเขาก็จะสร้างในส่วนของ mind map ให้เราอัตโนมัตินะครับ อันนี้เขาก็จะบอกนะครับว่าเขากำลังสร้างอยู่นะครับ พอเขาสร้างเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปดูในนี้ได้เลย เห็นไหม อันนี้ก็คือในส่วนของระบบจองห้องประชุมนะครับ MRBS นั่นเองนะ ซึ่ง นะครับในส่วนของระบบนี้เนี่ยมันมีวัตถุประสงค์อะไรนะครับ ในส่วนของขอบเขตนะครับเป็นยังไงบ้าง ข้อกำหนดด้านฟังก์ชันการทำงานเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมเขาก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ ค่อนข้างที่จะครบถ้วนเลยแหละนะครับ คือเราสามารถที่จะเอา mind map ตัวเนี้ยออกไปทำงานได้เลยนะครับ คือช่วยให้เราเนี่ยทำงานง่ายขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับ มากันต่อที่เทคนิคที่ 3 นะครับ ในเทคนิคนี้ครับ เราจะให้ AI เนี่ยมาช่วยเราวิเคราะห์นะครับว่างานไหนเนี่ยควรที่จะทำต่อเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่เราต้องการมากที่สุดนะครับ โดยที่จะเรียงลำดับให้ชัดเจนนั่นเองนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับของการเตรียมตัวเนี่ยก็คือในเรื่องของการเตรียมข้อมูลงานต่างๆนะครับ ว่างานทั้งหมดที่เราทำเป็นประจำเนี่ยมันมีงานอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ระบุเวลาให้ชัดเจนด้วยนะครับว่าแต่ละงานเนี่ยต่อสัปดาห์มันใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ และที่สำคัญนะครับ ระบุผลลัพธ์ที่เราต้องการจากแต่ละงานให้ชัดเจนนะครับ เช่น เพิ่มยอดขาย 10% ลดข้อผิดพลาด 5% เพิ่มความพึงพอใจของลูกค้าเป็นต้นนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับสำหรับ prompt ตัวนี้นะครับ ก็คือจะบอกว่าฉันทำงานเป็นตำแหน่งที่บริษัท อันนี้ก็คือบอกละเอียดเลยนะครับ เป้าหมายหลักของฉันในตอนนี้คือนะครับ ใส่เป้าหมายไป หลังจากนั้นนะครับก็บอกว่านี่คือรายการงานที่ฉันต้องทำนะครับ พร้อมเวลาที่ใช้และผลลัพธ์ที่คาดหวังนะครับ นั่นก็คือ list มาเลยนะครับว่ามีงาน 1 งาน 2 ถ้าเกิดว่ามีงานเพิ่มนะครับ ก็ใส่ไปเยอะๆเลยนะครับ คือยิ่งละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็บอกว่าช่วยวิเคราะห์งานเหล่านี้และจัดลำดับความสำคัญของงานที่ควรทำต่อนะครับ เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่เราต้องการมากที่สุด โดยใช้เกณฑ์ต่อไปนี้นะครับ 1. ศักยภาพในการสร้างผลลัพธ์ที่ต้องการ 2. ประสิทธิภาพในการใช้เวลา และ 3 นะครับก็คือความเร่งด่วนนั่นเองนะครับ ทีนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาลองยกตัวอย่างให้ทุกคนดูกันนะครับ โดยเราจะใช้ prompt ตัวนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยว Copy นะครับในส่วนนี้ไปเลยนะฮะเพื่อที่จะยกตัวอย่างให้ทุกคนดูนะครับ เห็นไหมเขามีงานต้อง 6 งานเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะ Copy ตัวนี้ไปนะฮะแล้วก็เข้าไปที่ในส่วนของ AI ตัวไหนก็ได้นะครับ ใครถนัด AI ตัวไหนสามารถใช้งานได้เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้จะใช้เป็น chatgpt นะ แล้วก็วางในส่วนนี้ลงไปนะครับ แล้วมาดูกันนะครับว่าผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นยังไง จากการวิเคราะห์งานทั้ง 6 รายการโดยใช้เกณฑ์เหล่านี้นะครับ เขาก็จะบอกนะครับว่าสรุปการให้คะแนนนะครับลำดับที่1นะฮะก็คือตรวจสอบและอนุมัตินะครับ อันนี้ก็คือ Impact 10 เลยนะครับ แล้วก็ Time Efficiency นะครับ 8 นะ Urgency นะครับอยู่ที่ 9 นะครับ รวมเป็น 27 อันนี้ก็คือเยอะสุดเลยนะ แล้วก็ไล่ลงมาตามลำดับนะครับ แล้วก็ในส่วนของลำดับความสำคัญของงานนะครับ ก็จะเรียงลำดับตามผลรวมนะ งานที่1เนี่ยตรวจสอบและอนุมัตินะครับ ก็จะอยู่ที่ 27/30 ก็คือ user stories นะครับ อันนี้ก็คือที่เราดูไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เขาก็จะเรียงมาให้นะว่าเหตุผลคืออะไร ข้อเสนอแนะคืออะไรนั่นเองนะครับ คือค่อนข้างละเอียดแล้วก็ช่วยให้เราเนี่ยวิเคราะห์การทำงานของตัวเองได้ดีมากขึ้นเลยนะครับ มากันต่อที่เทคนิคที่ 4 นะครับ ในเทคนิคนี้เนี่ยใครที่ไม่มีหัวในการดีไซน์สไลด์เลยนะครับ คือต้องบอกว่าเทคนิคนี้เนี่ยเหมาะกับคุณมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเทคนิคนี้จะมาช่วยให้คุณสามารถสร้างสไลด์เสร็จภายในไม่กี่นาทีเลยนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยมาเตรียมข้อมูลกันก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ Microsoft Word หรือว่า Google Docs ก็ได้นะครับ ในการเตรียมข้อมูลต่างๆ ให้เรียบร้อย สมมติว่าตอนนี้เนี่ยเราจะต้องทำการเสนอนะครับในส่วนของแผนการขายประจำไตรมาส 3/2568 นะครับ ก็คือให้ทุกคนเตรียมไฟล์แบบนี้นะครับ เป็นเอกสารให้เรียบร้อยเลยนะครับ ว่ามีข้อมูลอะไรบ้างภายในงานที่เราต้องการนำเสนอให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้ chatgpt นะครับสรุปข้อความทั้งหมดเนี้ยให้มันเป็นสไลด์กันนะครับ โดย prompt ที่เราจะใช้นะครับ เราจะมาใช้ prompt ตัวนี้เลยนะครับ นั่นก็คือสร้าง template สไลด์นำเสนอไฟล์นี้นะครับภายใน 8 สไลด์นะครับ เป้าหมายก็คือสรุปแผนงานการขายให้กระชับและเข้าใจง่ายสำหรับผู้บริหารนะครับสำหรับใครที่มีเป้าหมายอื่นนะครับ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ คุณสมบัติที่ต้องการนะครับก็คือใช้ภาษาที่เป็นทางการและมืออาชีพนะครับ เน้นข้อมูลสำคัญและตัวเลขหลักนะครับ หากมีข้อมูลที่สามารถทำเป็นกราฟได้นะครับ ให้สร้างกราฟประกอบด้วยนะครับ ออกแบบให้ดูดีสะอาดและก็ทันสมัยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะ Copy prompt ทั้งหมดนี้นะครับ แล้วก็กลับไปที่ chatgpt กันนะฮะ ก็เข้ามาที่ chatgpt กันเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นครับเราก็เอาไฟล์เนี่ยที่เราสรุปมาทั้งหมดนะครับที่เป็น PDF เนี่ยเอามาวางใน chatgpt หลังจากนั้นนะครับก็วาง prompt ตัวนี้ลงไปนะฮะ แล้วเสร็จแล้วนะครับก็ให้เรากด enter ได้เลย ตอนนี้ครับเราก็จะได้นะครับในส่วนของสไลด์ที่1นะครับเป็นยังไงนะครับสไลด์ที่ 2 เป็นยังไงนะครับ อันนี้เขาก็จะสรุปมาให้แล้วว่าในสไลด์แต่ละสไลด์เนี่ยเราควรจะพูดถึงเรื่องอะไรบ้างนั่นเองนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับเราก็ได้ครบ 8 สไลด์เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราได้แบบนี้นะครับก็ให้ทุกคนเนี่ย Copy นะครับตั้งแต่สไลด์ที่ 1 ถึงสไลด์ที่ 8 นะครับให้เรียบร้อยเลยนะฮะ พอเรา Copy เรียบร้อยนะครับ เราก็เข้ามาที่ AI ตัวนี้ครับ นั่นก็คือ gamma.app นั่นเองนะครับ พอเราเข้ามาที่ AI ตัวนี้เรียบร้อยนะครับ ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ จะใช้บัญชี Google หรือบัญชีอะไรในการล็อกอินก็ได้นะครับ จะสร้างบัญชีใหม่ก็ได้ หลังจากนั้นครับ มันจะมีคำว่า create new แล้วก็มีคำว่า AI แบบนี้ครับ ให้ทุกคนคลิกเข้ามาที่ปุ่มนี้ได้เลย ทีนี้ครับ เราก็จะกดที่ paste in text นะครับ เข้ามาที่ตรงนี้ แล้วก็มาเลือกที่สไลด์นะครับ ก็คือ presentation นั่นเอง แล้ววางนะครับในส่วนของตัวที่เรา copy มาจาก chatgpt นะครับ อันนี้ก็คือสไลด์ 1 ถึงสไลด์ 8 ที่เรา Copy มานั่นเองนะฮะ พอเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ให้เรานะครับมาเลือกนะฮะว่าเราจะ generate content ยังไงนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราไม่ต้องการจะเปลี่ยนข้อมูลอะไรเลยนะครับ เราก็จะเลือกตัวนี้นะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็กดที่ continue to prompt editor นะครับ โอเคครับ พอเราได้แบบนี้นะครับ มันก็จะแบ่งเป็นสไลด์ให้เราเห็นเลยใช่ไหมครับว่ามีสไลด์ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ตามที่เราสร้างจาก chatgpt มานะครับ คือตอนนี้เนี่ยเราจะให้มันเขียนถึงใครนะครับ ก็สามารถระบุได้นะว่าเป็นผู้บริหารแล้วก็ทีมงานที่เกี่ยวข้องกับการขายนะครับ แล้วก็โทนเนี่ยก็คือเป็นทางการมุ่งเน้นผลลัพธ์แบบกระชับนั่นเองนะครับทีนี้ output เนี่ยก็เลือกเป็นภาษาไทยนะครับ พอได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยมาคลิกที่ continue ได้เลยนะครับ ซึ่งเวลาเราสร้างสไลด์จาก gamma.app เนี่ย มันจะคิดเครดิตอยู่ที่ 40 เครดิตนะครับ ซึ่งตอนนี้เรามีเครดิตอยู่ที่ 320 นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครใช้เครดิตหมดนะครับ ก็สามารถที่จะไปซื้อบริการกับทาง Gamma ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาสร้างสไลด์ตัวนี้กันก่อนนะครับ ก็กดที่ continue ได้เลย โอเคนะครับ ทีนี้พอมาที่หน้านี้ครับ เขาก็จะให้เราเลือกนะว่าเราอยากจะได้ธีมประมาณไหนนะครับ อยากจะได้สีประมาณไหนก็สามารถเลือกได้นะครับ สมมุติว่าเอาเป็นสีประมาณนี้ละกันเนาะ โอเค แล้วก็กดที่ generate ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะสร้างนะครับในส่วนของสไลด์ให้เราเห็นแบบนี้เลยนะ ก็ค่อนข้างทึ่งมากๆ เพราะว่า AI เนี่ยมันทำได้เก่งมากๆเลยนะครับ แล้วก็เร็วมากด้วยนะ ซึ่งพอเราได้แบบนี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะ Present เลยนะครับ ก็ให้เราเนี่ยมากดที่ Present ทางด้านขวาบนได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้นะฮะ เห็นไหมแบบนี้นะครับ แล้วเราก็คลิกที่ปุ่ม Space Bar นะครับ เพื่อ เปลี่ยนสไลด์ถัดไปนั่นเองนะครับ คือค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็สรุปต่างๆเนี่ยค่อนข้างทำมาให้ครบนะครับ เวลาที่เราอยากจะแก้ไขสไลด์นะครับ ก็สามารถที่จะ กลับมาที่หน้าหลักนะครับ ตรงนี้ก็คือ escape ออกมาเนาะ แล้วก็มาแก้ไขได้นะครับว่าเราอยากจะได้ฟอนต์นะครับยังไงนะครับ ตัวหนาตัวบางนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้ อันนี้คล้ายๆกับการใช้ในส่วนของ powerpoint หรือว่า Google Slide เลยนะครับ สามารถที่จะใช้งานได้คล้ายๆกันเลยนะครับ หรือว่าใครเนี่ยที่อยากจะ export สไลด์ตัวนี้ออกมานะครับ ก็สามารถที่จะมากดที่ปุ่มตรงนี้นะครับ จุด 3 จุดนะ แล้วก็มาที่ export นะครับ เห็นไหมตรงนี้นะครับ คลิกเข้ามา หลังจากนั้นครับ มันก็จะมีในส่วนของตัวที่เราต้องการจะ export นะครับ ว่าเราอยากจะ export อะไรบ้างนะครับ ตั้งแต่ PDF powerpoint นะครับ Google Slide หรือว่าเป็น PNG นะครับ ก็เลือกเอานะครับว่า เราอยากจะเอาไปใช้ยังไงต่อนั่นเอง มากันต่อที่เทคนิคที่ 5 นะครับ ในเทคนิคนี้เนี่ยใครที่ต้องตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญเนี่ยปอว่า AI เนี่ยจะเข้ามาช่วยในเรื่องนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ครับปอเตรียม template สำหรับคนที่ต้องทำงานในที่ทำงานมาให้แล้วนะครับ ซึ่งปอก็คาดเดานะครับว่าน่าจะมีประมาณนี้แหละ7 template นะครับ นั่นก็คือ template ในการเลือกกลยุทธ์ Marketing Campaign ต่างๆนะครับ template เลือกโครงการนะครับ template เลือก vendor นะครับหรือว่า Supplier ใหม่เนาะเลือกคนเข้าทีมนะครับ เลือกเทคโนโลยีนะครับ เลือกวิธีแก้ปัญหานะครับ แล้วก็จัดลำดับความสำคัญของงานเนาะ ซึ่งวันนี้ครับเดี๋ยวปอจะมายกตัวอย่างให้ดู1 template นะครับ นั่นก็คือ template ของการเลือกกลยุทธ์ Marketing Campaign นั่นเองนะครับ ซึ่ง template ที่เหลือนะครับ ทุกคนสามารถที่จะลงไปดาวน์โหลดได้ที่ใต้ด้านล่าง description นะครับ แล้วก็รับ template พวกนี้ทางอีเมลของทุกคนได้เลยนะครับ โอเค มาดูกันนะครับ ในส่วนของตัวอย่าง template กลยุทธ์ Marketing Campaign ในส่วนของ Decision Matrix กันนะครับ ก็เราก็จะบอกว่าเรามี Marketing Strategy 2 แบบนะครับ ก็คือ Strategy A แล้วก็ Strategy B นะครับ งบ Marketing จำกัดนะครับ เลือกได้แค่ 1 เท่านั้น ซึ่งเราได้สร้าง Decision Matrix นะครับ ให้คะแนน 1-10 เกณฑ์การตัดสินใจเนี่ยก็คือคาดการณ์ ROI หรือว่า Conversion น้ำหนักอยู่ที่ 35%อยากจะได้อะไรมากที่สุดนะครับ ก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ไปให้มากที่สุดเลยนะครับ แต่ว่ารวมกันเนี่ยมันต้องครบ 100%นะครับ งบประมาณที่ต้องใช้เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ 25%ความเหมาะสมกับ target audience น้ำหนักอยู่ที่ 20%ความเป็นไปได้ในการดำเนินการนะครับน้ำหนักอยู่ที่ 15%แล้วก็ความเสี่ยงแล้วก็ผลกระทบ น้ำหนักอยู่ที่ 5%นะครับ ข้อมูลแคมเปญนะครับใส่รายละเอียด strategy A แล้วก็ B ลงไปให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ target audience กลุ่มเป้าหมายคือใคร งบประมาณใส่งบไปเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ขอ implementation plan แล้วก็ KPI ที่วัดผลได้ด้วย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่าง prompt ตัวนี้กันนะครับเดี๋ยวเราจะ copy prompt ตัวนี้ไปใส่ใน chatgpt กันนะครับว่าจะให้ผลลัพธ์ออกมาแบบไหนนะครับ มันมีงบประมาณอยู่ที่ 250,000นะครับ เราจะใช้ marketing strategy A หรือว่า BD นะครับ ก็กลับมานะครับในส่วนของตัว chatgpt นะครับ แล้วก็วาง prompt ทั้งหมดที่เรา copy มานะฮะ หลังจากนั้นกด enter ได้เลย อันนี้ก็คือ decision matrix นะครับที่ตัวของ chatgpt นะครับเขาประเมินมาให้เรานะฮะ นี่เห็นไหมน้ำหนัก 35% ROI แล้วก็ conversion นะครับ strategy A ได้คะแนนอยู่ที่ 8 นะครับ แล้วก็ B ได้คะแนนอยู่ที่ 6 อ่ะ อันนี้ก็คือแพ้ละนะครับในส่วนของ strategy B นะเราก็จะเห็นว่างบประมาณที่ต้องใช้ตัวของ strategy A เนี่ยก็จะมากกว่านะครับ ก็อยู่ที่ 9 และ strategy B อยู่ที่ 6 นะครับ อันนี้ก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับ คือมันช่วยให้เราเนี่ยสามารถเปรียบเทียบได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับ เห็นไหมเขาก็จะมีขั้นตอนในการดำเนินการมาให้เราด้วยนะครับ ว่าเดือนที่ 1 เดือนที่ 2 เดือนที่ 3 ต้องทำอะไรบ้าง KPI ที่วัดผลได้เป็นยังไงนะครับ อันนี้เขาก็จะบอกมาละเอียดมากๆเลยนะครับ ลองเอา prompt ตัวนี้ไปใช้งานกันดู ในเทคนิคที่ 6 นี้นะครับ ต้องบอกว่าเวลาที่เราทำงานไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะเจอกับปัญหาต่างๆ มากมายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะใช้เทคโนโลยีเข้ามาแก้ไขในเรื่องต่างๆ ได้นะครับ แต่บางทีเนี่ยเราก็ไม่รู้นะครับว่าเทคโนโลยีตัวไหนเนี่ยที่เราจะเอาเข้ามาแก้ไข หรือว่าแอปพลิเคชันตัวไหนที่เราจะเอามาแก้ไขงานของเราได้บ้างนะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นที่มาของข้อนี้นั่นเองนะครับ ก็คือเราจะให้ AI เนี่ยวิเคราะห์ปัญหาที่เราเจอบ่อยๆในงาน แล้วก็เสนอระบบจัดการนั่นเองนะครับ Workflow ของมันเนี่ยก็คือนะครับเวลาที่เราทำงานไปเรื่อยๆ แล้วเราเจอนะครับในส่วนของปัญหาต่างๆเนี่ยก็ให้ทีมทุกคนรู้ไว้เลยนะครับว่าเวลาที่เราเจอปัญหาเนี่ยเราจะเข้ามากรอกข้อมูลใน Google Form นี้นะครับ โดย Google Form เนี้ยเขาก็จะเก็บในส่วนของวันที่นะครับ ทีมปัญหาโดยย่อ ผลกระทบ แล้วก็วิธีการแก้ไขเบื้องต้นที่ได้แก้ไขไปนะครับ แล้วพอเราเก็บข้อมูลแบบนี้ได้สักระยะหนึ่งนะครับ ก็จะมีข้อมูลประมาณหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยแปลงเป็นไฟล์ PDF นะครับ แล้วก็เอามาเข้าในส่วนของ chatgpt นั่นเองนะครับ ซึ่ง prompt ที่เราจะใช้เนี่ย เราจะใช้ prompt ตัวนี้เลยนะครับ อันนี้เนี่ยเราก็จะบอกว่าฉันได้รวบรวมข้อมูลปัญหาที่ทีมของฉันเจอที่ผ่านมานะครับ ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลนี้ตามขั้นตอนต่อไปนี้นะครับ นั่นก็คือ 1. จัดกลุ่มและหาความถี่ของปัญหา 2. วิเคราะห์หาสาเหตุหลักนะครับ 3. ประเมินผลกระทบและจัดลำดับความสำคัญ 4. ระบุความต้องการและคุณสมบัติการจัดการต่างๆนะครับ 5. สำรวจและเปรียบเทียบเครื่องมือซอฟต์แวร์ 6. ร่างข้อเสนอแล้วก็ระบบจัดการนะครับ คือตรงนี้จบในที่เดียวเลยนะครับ เวลาที่เราจะเอาข้อเสนอเนี้ยไปเสนอให้กับฝ่ายการเงินนะครับ ก็จะได้รู้ถึงปัญหาแล้วก็สามารถที่จะเบิกงบประมาณได้นั่นเองนะครับทีนี้ครับเดี๋ยวเราจะ copy prompt ตัวนี้ไปกัน โอเค copy prompt ตัวนี้มาแล้วกลับมาที่ chatgpt ครับ แล้วก็เอาในส่วนของปัญหาที่เราเจอนะครับ ที่เรา list มาทั้งหมดนี้นะครับ มาวางที่ chatgpt ได้เลยนะครับ แล้วก็วาง prompt ตัวเมื่อกี้ลงไปนะครับ หลังจากนั้นกด enter ครับทีนี้ครับเราก็จะได้ขั้นตอนที่1นะครับ ก็คือจัดกลุ่มและหาความถี่ของปัญหานะครับ เขาก็จะจัดกลุ่มมาให้นะครับว่าใครนะครับ กลุ่มไหนที่มีปัญหามากที่สุดนะครับ นั่นก็คือกลุ่มนี้ปัญหาเกี่ยวกับระบบนะครับ ล่มเข้าระบบไม่ได้หรือว่าบั๊กนั่นเองนะครับ ตัวอย่างเหตุการณ์เนี่ยก็คือระบบล่มเข้าระบบไม่ได้ ค้นหาขั้นสูงผิดปกตินะครับ อันนี้ก็คือตัวแรกนะครับ ตัวที่ 2 ก็คือความผิดพลาดของข้อมูลนะครับ เขาก็จะไล่จากมากที่สุดไปน้อยที่สุดมาให้เรานั่นเองนะครับ ขั้นที่2เนี่ยก็คือวิเคราะห์หาสาเหตุหลักนะครับ ว่าสาเหตุหลักเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ขั้นที่3เนี่ยก็คือประเมินผลกระทบแล้วก็จัดลำดับความสำคัญนะครับ เห็นไหมเขาก็จะประเมินผลกระทบแล้วก็จัดลำดับความสำคัญให้นะครับ ว่าอันไหนสำคัญที่สุด 1 2 3 นะครับลำดับที่ 4 นะครับ ขั้นตอนที่4เนี่ยก็คือความต้องการแล้วก็คุณสมบัติของระบบนะครับความต้องการแล้วก็ key requirements นะครับ ก็คือระบบแจ้งเตือนทันทีเมื่อระบบล่มนะครับ ระบบจัดการรหัสผ่านอัตโนมัตินะครับ แบบนี้เนาะ คือ chatgpt เนี่ยค่อนข้างที่จะ list มาให้เราครอบคลุมมากๆเลยนะครับ แล้วก็เขียนในส่วนของตัวของร่างข้อเสนอนะครับ มาให้เราได้ดีมากๆเลยนะครับ ก็ใครที่เจอปัญหาในทีมอยู่นะครับ ก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้กันดูนะครับ มากันถึงข้อสุดท้ายข้อที่ 7 กันแล้วนะครับสำหรับใครเนี่ยที่ไม่ค่อยมั่นใจในผลงานของตัวเองเลยนะครับ เวลาที่เราจะส่งผลงานต่างๆเนี่ยอยากจะให้มีคนรีวิวผลงานก่อนที่จะส่งนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ครับถึงแม้ว่าจะไม่มีคนรีวิวผลงานให้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าเรามี AI ที่จะมาคอยรีวิวผลงานให้กับเราอยู่ได้นะครับ อันดับแรกเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของการเตรียมในส่วนของผลงานให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ MP3 วิดีโอ Google Docs Google Slide หรือว่า Spreadsheet ต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะส่งให้กับ AI เนี่ยรีวิวงานให้กับเราได้นั่นเองนะครับ พอเราเตรียมไฟล์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือในส่วนของการเข้าไปที่ AI ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น chatgpt Google Gemini ก็ได้นะครับ พอเข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะใส่ prompt ตัวนี้นะครับ ก็คือฉันต้องการให้คุณทำหน้าที่เป็นผู้ประเมินสำหรับงานเขียนของฉันชิ้นนี้นะครับสำหรับใครเนี่ยที่เป็นงานชนิดอื่นนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนในส่วนนี้ได้นะครับ ก่อนที่ฉันจะส่งจริงนะครับ 1. ข้อมูลเกี่ยวกับงาน ประเภทงานนะครับ เป็นอะไรยังไงนะครับ หัวข้ออะไร กลุ่มเป้าหมายว่าจะเขียนถึงใครนะครับ วัตถุประสงค์ของงานเนี่ย งานนี้ต้องการสื่อสารอะไรนะครับ เกณฑ์การประเมินนะครับ เนี่ยก็มี 1 2 3 4 ตามนี้นะครับ แล้วก็รูปแบบผลลัพธ์ที่ต้องการนะครับ ว่าอยากจะได้แบบไหน ทุกคนสามารถที่จะมาปรับแต่ง prompt ตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น template คร่าวๆ ให้ทุกคนเอาไปใช้งานนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับเราจะเสนอแผนการตลาดนะครับ โดยเราเนี่ยได้เตรียมนะครับในส่วนของตัวเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นก็คือแผนการตลาดตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็พอเราเตรียมตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะส่งข้อมูลตัวนี้เข้าไปที่ chatgpt กันนะครับ แล้วก็จะใช้ prompt ตัวนี้ที่เราทำการปรับแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เข้ามาที่ chatgpt ได้เลยนะครับ แล้วก็วาง prompt ตัวเมื่อกี้ลงไป หลังจากนั้นนะครับก็เอาตัวของไฟล์นะครับที่เราเตรียมจะส่งให้กับผู้บริหารเนี่ยมา เข้าไปใน chatgpt ได้เลยนะครับ แล้วก็กด enter ทีนี้ครับเราก็จะได้คำตอบจาก chatgpt เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผนการตลาดของ Healthy Bites นะครับ มีโครงสร้างครบถ้วนชัดเจน แล้วก็เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายนะครับ เนื้อหานำเสนอในเชิงกลยุทธ์ แล้วก็มีตรรกะ เรียงลำดับดีนะครับ มีความเป็นมืออาชีพ เหมาะสำหรับการนำเสนอผู้บริหารแล้วก็นักลงทุน จุดเด่นคือการใช้ภาษาที่กระชับไม่เยินเยอนะครับ แล้วก็กลยุทธ์สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของแบรนด์นั่นเอง อันนี้ก็เป็นภาพรวมที่เขาสรุปมานะครับ จุดที่ควรปรับปรุงมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็พร้อมข้อเสนอแนะเนาะ ซึ่งตรงนี้ครับเขาก็ได้ list มาให้เป็นข้อๆเลยนะครับ จุดแข็งคืออะไรนะครับ ระดับคะแนนเกรดนะครับ ก็จะได้เป็น A ลบนะครับ อันนี้เขาก็ทำมาค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าเราจะต้องมีคนรีวิวงานก่อนที่จะส่งนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือ 7 เทคนิคนะครับที่ช่วยให้เราทำงานได้smart มากขึ้นนั่นเองนะครับ และถ้าเกิดว่าคุณนะครับรู้สึกว่าเอ้ยอยากจะพัฒนาการใช้ AI นะครับโดยการเขียน prompt ให้ดีมากขึ้นเนี่ย ตอนนี้นะครับปอก็มีคลิปวิดีโอในการสอนเขียน prompt ด้วยนะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถที่จะไปเอาสูตรในการเขียน prompt ได้จากคลิปวิดีโอนี้ครับ ก็จะเป็นสูตร The Right Formula นั่นเองนะครับ สามารถที่จะไปดูกันได้เลย ซึ่งปอมั่นใจเลยนะครับว่าถ้าทุกคนดูจบเนี่ยทุกคนจะสามารถเขียน prompt ได้ดีมากขึ้นอย่างแน่นอน เอาเป็นว่าในคลิปวิดีโอนี้ครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีเทคนิคที่โดนใจ หรือว่ามีวิธีในการใช้ AI จริงๆยังไงนะครับ ก็สามารถที่จะแชร์กันต่อที่คอมเมนต์ได้เลย และถ้าเกิดว่าทุกคนนะครับรู้สึกว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยช่วยให้การทำงานของทุกคนง่ายขึ้นนะครับ ก็สามารถที่จะกดไลค์นะครับ และที่สำคัญกดแชร์ให้กับเพื่อนร่วมงานของทุกคนดูกันด้วยนะครับ เอาเป็นว่ากดติดตามกันไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าครับ